สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิว Viktor Gyökeres ปี ยี่สิบห้า TS บวกแปดนะครับ ดูพลังแฝงนะครับ Line Breaker นะครับ Speed Dribbler นะครับ ดูพลังครับ ค่าพลังครับ แข็งแกร่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ สปีดต้นความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ จบสกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ โอ้โห พลังสีทองนี่เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นกันครับ
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยครับ
โมงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สำหรับความคมนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ค่าพลังหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ขนาดนี้ครับ นี่ครับ จังหวะนี้หม่งเข้าไปครับ
ยัดเข้าไปได้เลย
จังหวะนี้ครับโซโล่เดี่ยวมาครับ ตัดเข้าในครับ หลบมาหนึ่งครับ แล้วก็ปั่นครับ ลูกนี้
เป็นทำประตูได้
นี่ครับเสียบโคนเสาไปเลยครับ
นี่เป็นประตูที่สองของเขาในวันนี้ไม่ได้
ลูกปั่นนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
รอสซา
แต่ดูนะครับ จังหวะนี้
เป็นการ
วิ่งทะลุมาครับโลไดครับ
เลี้ยงผ่านที่โอ้โหประตูที่สามวันนี้เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริงๆ
เรียบร้อยครับ ผู้รักษาประตูได้แต่ยืนมองนะครับจังหวะนี้
ได้โอกาสจากการลูกนี้
นี่ครับจังหวะนี้ครับ หาตำแหน่งยืนได้ดีมากนะครับ ยิงโลไดนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยครับ
ลูกนี้ได้ยิง
นี่ครับ ปั่นครับ
ไปทำประตูได้
โดยขวาจังหวะนี้ไม่มีปัญหาครับ หาช่องได้ดีนะครับ วิ่งแทงทะลุช่องดีนะครับ นี่ครับ ปั่นลูกนี้ จังหวะนี้เหมือนกันครับ
ลูกนี้ได้
นี่ครับ ทัดเต็มข้อก็ไม่มีปัญหาครับ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากโอ้โอกาสมาแล้ว
ความเร็วก็มีนะครับ แถมยังแข็งแกร่งนะครับนี่ครับ
ยิงได้เฉียบขาดประตูที่พาบอลบุกขึ้นมา
ยิงโดยซ้ายไม่มีปัญหาครับ
โอกาสมาไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ไม่เข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน
ลูกโหม่งก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ จังหวะนี้วอลเล่เข้าไปครับ สุดสวยครับนี่ครับ
เป็นการ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โชว์ความเร็วสักนิดนึงครับ
โอ้โอกาสมาแล้ว
นี่ครับ โอ้โห โดนเสียบครับ
จุดโทษมาช้ามาก
ใบแดงเลยทีเดียวนะครับ
เสียทั้งประตูและผู้เล่นอย่างนี้ไม่
ผิดกับเพื่อนร่วมทีมได้เลยแหละครับกับการเล่นผิดพลาดครั้งนี้
มาดูจุดโทษครับแต่ลูกนี้ ผู้รักษาประตูเดาทางถูกนะครับ
โอ้โหลูกนี้